อืม
มีอยู่วันหนึ่ง ขี่รถ แม่ก็ขี่รถจะไปโรงเรียนจะไปทำงาน
อืม อืมอืม
เส้นที่เราขับขี่เนี่ย มันก็มีที่ว่าอุบัติเหตุ
อืม อืม
แต่เราก็ไม่รู้ก็เห็นว่าเออมันอุบัติเหตุคงนานไปแล้วเราคงไม่มีอะไรล่ะ
อืม
เอออยู่ๆมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง วิ่งแซงหน้าขึ้นไป
อืม อืม
โหขับอย่างไวมากเลย
อืม
แต่แม่มาสังเกตเอ๊ะ ทำไมคนที่มาซ้อนคนขี่ข้างหน้าเนี่ย
อืม
ทำไมแต่งตัวทำไมมันสกปรกมอมแมม
อืม
ผม ลุงลังน่าดูเลย แล้วเขาก็เหลียวมองแม่โอ้หน้าตาแบบ
อืม
ดำทะมึนเลย
ครับ
แล้วมือของเขาก็ไปจับที่แฮนด์รถของคนขี่มอเตอร์ไซค์
อืมครับ
แม่ก็ว่าแม่ก็ไม่ใช่คนแน่ไม่ใช่คนแน่
อืมครับ
ก็เลยแผ่เมตตาให้เขา
ครับ
แผ่เมตตาให้เขาแล้วว่าอย่าทำอะไรคนที่ขี่รถเลยสักแป๊บหนึ่งรถคันนั้นก็แฉลบลงข้างทาง แต่ดีนะป้าคนที่เขาขี่มาน่ะเขาสวมหมวกกันน็อก
ครับ
ถ้าไม่อย่างงั้นมีหวังหัวฟาดพื้นหัวแตกแน่
อืม
หลังจากนั้นอ้าว พอมาเห็นป้าล้มปุ๊บแล้วคนที่ซ้อนไปไหน
อืม
จะกลิ้งลงข้างทางก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าข้างทางอะไรเราก็เห็น
อ่าอ่า
ไม่มี
อืม
ก็ยังแปลกจะว่าลูกชายเขาก็ไม่น่าใช่เพราะเราก็รู้จักป้าคนนี้
ครับ
ก็เลยยกขึ้นมาป้าป้า
อืม อืมอืม
เป็นไรอ่ะ ป้าเขาบอกว่า เขาไม่สามารถที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ช้าลงได้
ครับ
เหมือนมีคนคอยบังคับ จับแฮนด์รถ
อืมอืม
ที่คันเร่งอ่ะ
อืม
ให้มันเร่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ไม่ผ่อนไม่ได้เบรกไม่อยู่
อืม คือเบรกก็เบรกไม่ได้เลยนะครับ
เบรกไม่ได้เลย เบรกมือเบรกเท้าไม่อยู่
อืม
แม่ก็เอาล่ะทีนี้ ก็เลย วิ่งขับรถ ไปหาอปพลเขาให้มาช่วยป้าคนที่เขาโรงพยาบาลทำแผล
อืมครับ
ก็เลยมารู้ว่าอ๋อแถวนั้นเนี่ยเคยมีรถชน
อืม
เคยมีรถเนี่ยขับขี่นี่แหละ แล้วชนแล้วก็ตกลงข้างทางแล้วก็ตาย
อืมครับ
แม่ก็เอ๊ะมันน่าจะนานละเพราะตรงนั้นมันจะเป็นป่าช้าก่อน
อืม
มันจะเป็นที่เผาศพ
ครับ
ก่อนที่จะเป็นแมคโครอ่ะ
อืมอืมอมอ๋อตรงนั้นที่ผ่านนะนะ
อืม เออก่อนจะเป็นแมคโครก็เลยว่าอ้าวเอาอย่างนี้กัน
อ่า
ตอนเย็นแม่ก็เลยไปซื้อ
อ้าว
ไอ้อะไรก็ตอนเช้าอีกวันรุ่งขึ้นก็ไปซื้ออาหารที่มันเป็นพวกลาบดิบ
อืม
พวกลาบดิบจิ้นส้มข้าวเหนียวอะไรเนี่ยแล้วก็เอาไปวาง
อืม ไปวางไว้ที่ที่ไหนครับ
ก็เลย ก่อนจะวางอืมก่อนจะวางก็เลย ไหว้ก่อน
ไปวางที่ไหนครับ
วางที่จุดที่มีเกิดเหตุนั่นแหละ
ที่จุดที่เกิดเหตุอืม
แล้วก็วางก็ว่าก็เลยพูดมองว่า
อ่า
ถ้ายังไงถ้าวิญญาณอยู่แถวนี้ ที่เกิดเรื่องเมื่อวานนี้ก็ขอให้
อืม
มารับของที่ได้เอามาวางไว้
อืม
แล้วขออย่าได้ทำ
ไป อืม
ทำลายคนอื่นเลย เพราะมันจะเป็นบาปติดตัวเขา เขาจะไม่ได้เกิด
อืมครับ
สักแป๊บหนึ่งมันก็มีกลิ่นเหม็นจากไหนก็ไม่รู้ผ่านแล้วก็มีลม
อืม
ฟุบ
อืม
ไปเลย ทั้งๆที่พอดูแล้วต้นไม้ใบไม้
ต้นไม้ไม่ขยับเขยื้อนเลย
ไม่มีใบขยับเขยื้อน ก็น่าแปลก อืม
อ่ะเดินผ่านแน่นอน
อืม มันเดินผ่านมันรับรู้อะ
ผ่านแม่ก็ได้ อืม
แต่ว่าเราตัวเรามีพระอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม ละแล้วก็เหตุการณ์เหมือนคนเหมือนมีใครมาซ้อนทั้งๆที่ก็ไม่มีใครซ้อนเรานะ
อืมครับ
แล้วมันจะหนัก
ครับ
เรารู้สึกเลยว่ามันจะหนัก
ครับ
รถเราข้างๆที่ว่ายางรถอะไรเราก็เติมลมมาเต็มที่แล้ว
อืมครับ
มันไม่น่าจะโคลงเคง
ครับ